สวัสดีครับพบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆ เช่นเคยจากเว็บไซต์ thailightshop.com นะครับวันนี้ทางร้านมีสินค้าของแบรนด์ Fenix เข้ามาใหม่มารีวิวให้ดูนะครับเป็น Fenix ในชื่อรุ่น Fenix TK35R นะครับ ตัว TK รหัสตัวนี้เป็นตำนานมากเลยครับ TK35 ถ้าไม่มี R เนี่ย ก็คือตัวแรกเวอร์ชันแรกนะหลายปีเป็น 10 ปีแล้วครับที่ทางร้านมาขาย TK35 มา TK35 เฉยๆเนี่ยพัฒนามาหลายรุ่นเลยนะครับตั้งแต่ 800-900 ลูเมนสมัยนั้นก็ถือว่าสว่างมากๆแล้วนะครับที่สำคัญคือเขาไม่เปลี่ยนรูปทรงเลยนะครับตั้งแต่เวอร์ชันแรกๆ เปลี่ยนมาหลายรุ่นแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น TK35R ที่เป็น ปีนี้ล่าสุดเลยนะครับ มาพร้อมความสว่าง 5,800 จากสมัยก่อน 800-900 ลูเมนครับคิดดูแล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นล่าสุดก่อนนี้เป็นตัวนี้ที่ทางร้านเคยทำรีวิวไปนานละก็คือ TK35 UE V2.0 นะครับตัวนั้นก็ยังสว่างอยู่ที่5,000 ลูเมนก็ถือว่าสว่างแล้วนะครับ แต่ว่ามันต่างกันเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับในเรื่องของ detail นะครับ ถ้าให้พูดถึงก็ นอกจากหน้าตาที่คล้ายๆกัน แต่ TK35 เป็น UE เนี่ย Ultimate Edition V2 เวอร์ชัน2เนี่ย ตัวนั้นน่ะ 5,000 ลูเมนพุ่ง 400 เมตร แต่ตัวนี้ 5,800 ลูเมนพุ่ง 610 เมตร พูดง่ายสว่างขึ้นพุ่งขึ้นนะครับ ตัวนั้นมีแค่แสงขาวแสงเดียว แต่ตัวนี้ไม่ใช่ละ ตัวนี้มีทั้งแสงขาวและแสงสี UV โทษนะครับ แสงหลอด UV ด้วยนะครับ เป็นหลอด UV ในตัวเลยนะครับ ใช้ตรวจแบงค์ปลอมได้ใช้ตรวจคราบความสกปรกคราบน้ำมันเครื่องได้ นี่คือข้อแตกต่างจาก TK35 UE V2 เดิมด้วยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญ TK35R เนี่ย R คือ rechargeable คือแสดงว่ามันเป็นรุ่นที่ชาร์จได้ในตัว เพราะฉะนั้นเขาจึงแถมถ่านชาร์จมาให้ในตัว 2 ก้อนเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ตัวรุ่นเก่า TK35 UE V2 ไม่มีถ่านมาด้วย เครื่องชาร์จก็ต้องแยกนะครับ ต้องเป็นจัดชุดไปแยกต่างหาก โอ้โห วุ่นวายเหมือนกัน แต่ตัวนี้มาครบจบแล้วก็เป็นไฟฉายในระดับตำนานที่ใครที่ชอบความสว่างความพุ่ง ความถึกทืนถึกบึกบึนตัวนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอน ใครที่ ไม่ชอบไฟฉายใหญ่ๆ ทรงชอบเป็นทรงกระบอกเล็กๆ อาจจะต้องมองข้ามตัวนี้ไปหน่อย แต่ว่าถ้าไม่เกี่ยงเรื่องไซส์เรื่องน้ำหนักหรืออะไร มันไม่ได้น้ำหนักมากนะครับ แต่ว่ามันเหมาะกับผู้ชายแมนๆที่ถือใช้งานจริงๆเลยครับ ตัวนี้บอกได้เลยนะครับ 5,800 ลูเมน พุ่ง 610 เมตร มีไฟ UV มาให้ด้วยที่สำคัญนะครับ น่าใช้จริงๆ แล้วก็มันเพิ่มฟังก์ชันที่เป็นตัวหลายๆ อย่างเข้ามาอย่างที่เป็นตัว Flexi Sensor ที่สำหรับควบคุมสวิตช์ที่เป็น แสงขาวปกติแสง UV ได้นะครับ เป็น Dual Tail Switch ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ดูสเปคด้านหลังก่อนนะครับ อยากให้เห็นระดับแสงมี 5 ระดับแสงเหมือนเดิมนะครับ Eco Low Medium High High 2,000 ลูเมนนะครับ เป็นระดับที่ควรใช้งานปกติ 2,000 ลูเมนได้ 3 ชั่วโมง 15 นาทีนะครับ แล้วก็ 5,800 ลูเมนเนี่ยเปิด runtime ได้ประมาณ 3 ชั่วโมง ดอกจันรวมถึง ไม่ได้ 5,800 ลูเมนได้ 3 ชั่วโมงตลอดเวลานะครับ เพราะว่า 5,800 ลูเมนพอมันร้อนถึง 60 องศา มันจะลดดับแสงลงไม่ใช่ 5,800 ละลดลงเรื่อยๆ จนกว่าความร้อนมันจะลดลงแล้วมันก็จะ อนุญาตให้เราใช้งานในความสว่างที่เหมือนเดิมได้นะครับ แต่ต้องเป็นการบอกคร่าวๆก่อนว่าเป็นทุกรุ่นที่ ไฟฉายที่ระดับสูงสุด จะไม่สามารถเปิดต่อเนื่องที่ระดับสูงสุดได้ตลอดเวลาตามคู่มือการใช้งานแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่เขาก็มีบอกว่ามีดอกจันบอกอยู่แล้วว่า มันจะลดระดับแสงลงเรื่อยๆนะอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ unbox ให้ดูนะครับว่าอุปกรณ์ภายในนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานทั้งหมด นะครับ อาจจะมีข้อแตกต่างจากรุ่นก่อนๆหน้านี้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันดีไซน์ใหม่เรื่องของสวิตช์เรื่องอะไรด้วยนะครับ นี่คือกล่องแพ็กเกจแล้วก็เปิดมาก็ได้แน่นอนครับ เจอคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายก็จะมาพร้อมซองไนล่อนอย่างดีเลยนะครับของ Fenix นะครับ ด้านข้างจะมี สายชาร์จที่เป็น USB ของ Fenix เลยนะครับ ที่เป็นหัว Type C นะครับ USB C นะครับตัวนี้แล้วก็ สายคล้องมืออะไหล่ยางโอลิสำรองอยู่ในนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ ยางโอลิงสำรองที่เป็นสีดำอยู่ที่ขั้วเกลียวนี้ เป็นอะไหล่สำรองควรเก็บเอาไว้นะครับ ไม่ต้องเอามาใส่แล้วก็อย่าทำหายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับไฟฉายมาพร้อมซองไนล่อนอย่างดีของ Fenix นะครับนี่นะครับสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะซองแข็งแรงนะครับ มีเป๊กเปิดปิดแบบนี้นะครับ ก็ดึงตัวไฟฉายออกมานะครับ มันจะมี แผ่น warning ว่าเวลาก่อนใช้งานนะครับ notice ว่าให้เรา หมุนเอาแผ่นกั้นขั้วแบตออกก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะครับ จะได้ไม่เกะกะ เดี๋ยวผมถอดออกเลยนะครับ จะได้เห็นแบตเตอรี่นะครับ ว่าเขาแถมแบตเตอรี่มาเป็นยังไงนะครับ แผ่นกั้นขั้วแบตอยู่นี่ครับ สีขาวนี่ฮะแผ่น ฟิล์มสีขาวอันนี้เอาออกก่อนไม่งั้นมันจะเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่จะเป็น 18650 นะครับอย่าลืมบอกไปว่าแบตที่เขาแถมอ่ะเป็น Fenix กลับมาใช้ยังใช้แบต 18650 ในไฟฉายบางรุ่นอย่างเช่นรุ่นนี้นะครับ เพราะว่า เขาจะคงดีไซน์ของ body ตัวนี้ถ้าใช้ 21700น่ะมันจะหนากว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้เขาคง body เอาไว้นะครับทำให้มันกระทัดรัดเหมือนเดิมที่เป็นสไตล์ของเขานะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 18650 3.6 โวลต์ 4,000 มิลลิแอมป์ 2 ก้อนนะครับ ให้มาเรียบร้อยแล้ว เอกลักษณ์ของ TK35 นะครับก็คือท่อคู่แบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่รุ่นแรกแล้วนะครับ ทรงนี้เลยเป๊ะเลยนะครับ แต่รุ่นเก่าเขาจะไม่ดูแบบบึกบึนแข็งแรงแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะดูเนี่ยมีคลิปเหน็บอันใหญ่มาให้ด้วยนะครับเนี่ยแล้วใช้งานก็ ขั้วบวกเขาจะอยู่ด้านบนทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ใช่แบบสลับเป็นอนุกรมเหมือนรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนนี่ขั้วทองเหลืองอย่างดีเลยครับ ตัวนี้ หมุนขั้วเกลียวยางโอลิงสำหรับมือใหม่ครับอยู่นี้นะครับ ด้านล่างยางที่เรา รัดขั้วเกลียวไว้กันฝุ่นกันน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าไปถอดออกนะครับ อย่าให้มันแห้งนะครับ หมุนให้ไปให้แน่นนะครับ ไฟฉายก็จะพร้อมใช้งาน แต่ว่าอยากให้ดูคร่าวๆรอบๆตัวก่อน ฝั่งนี้จะยิงเลเซอร์คำว่า Fenix TK35R อย่างที่บอก TK35 รหัส R ต่อท้ายเป็นรุ่นชาร์จในตัวนะครับ มีรูสายคล้องไฟฉายมาให้นะครับ body ด้านข้างเป็นเหลี่ยมนะครับทำให้จับถนัดไม่ลื่นมากนะครับ ให้ดูสวิตช์ด้านบนก่อนนี่นะครับไฮไลท์อยู่นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ Flexi Sensor Switch ตัวนี้เป็นสีทองแดงตัวนี้นะครับนี่นะครับ มันจะมี mark บอกตำแหน่งตัวนี้อยู่ที่ตำแหน่งล็อกตรงนี้ตรงกลางนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็น ปุ่มฟังก์ชันปรับระดับแสงอยู่ที่ฝั่งซ้าย ถ้าเราต้องการใช้ปรับระดับแสงหรือลูกเล่นไฟฉายแสงขาวเนี่ยให้เราเลื่อนมาทางนี้นะครับ ถ้าเราล็อกอยู่ตรงกลางตำแหน่งล็อกตรงกลางเนี่ยหมายความว่าเวลาเรากดปุ่มใช้งานใดๆ มันจะไม่ทำงานนะครับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นเขียนคำว่า UV ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แปลว่าถ้าเราต้องการใช้แสง UV ให้เราเลื่อน Flexi Sensor Switch ตัวนี้มาที่ตำแหน่ง UV ฟังก์ชัน UV ก็จะพร้อมใช้งานนะครับ ปกติจะอยู่ที่เครื่องหมายล็อกนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงปุ่มตัวนี้นะครับ ตรงนี้มีไฟ LED indicator นะครับ แสดงสถานะแบตเตอรี่ขณะใช้งานไฟแสงสีเขียว สีเขียวกระพริบ หรือว่าแสงสีแดง ให้เราคอยเช็คว่าแบตเตอรี่เหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้ฟังก์ชัน UV มันจะกระพริบเขียวแดง ช้าๆบอกเราว่า เราอยู่ฟังก์ชัน UV อยู่ มันจะกระพริบบอกเรานะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม tactical switch ที่เป็นสวิตช์ท้าย เป็นแบบสวิตช์เงียบด้วยนะครับ กดแล้วมันจะไม่ดังมันจะไม่ดังมากเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ มันจะดังเหมือนกันแหละ แต่มันจะดังน้อยกว่านะครับ มันจะดังเบามากนะครับ ตัวนี้นะครับ และนี่ด้านข้างนะครับ สัญลักษณ์ USB ตัวนี้ดีไซน์มาใหม่นะครับ รุ่นนี้สวยเลยนะครับ แล้วก็น่าใช้นะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกให้เราเลื่อนขึ้นลงได้ ถ้าเราเลื่อนขึ้นปั๊บ เราจะเจอพอร์ตชาร์จที่เป็น USB-C นี่คือพอร์ตชาร์จ ที่เป็น ทำมาเนี่ยเพื่อกันฝุ่นและกันน้ำโดยเฉพาะเลยนะครับทำให้มัน protect มากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือในส่วนของสวิตช์กดด้านบน แล้วก็ ปุ่ม tactical switch ตัวนี้ก็จะเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ กดค้างครึ่งจังหวะปล่อยนิ้ว กดค้างแสงติดปล่อยนิ้วแสงดับได้ ปรับระดับแสงอยู่ที่ตรงนี้ก็สวิตช์เนี่ย ที่ใช้คำว่า Flexi Sensor Switch ตรงนี้ก็คือตรงนี้แหละครับ ตัวนี้แหละครับ มันสามารถกดได้เหมือนกัน กดแตะหนึ่งครั้งเปลี่ยนระดับแสงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเป็นปุ่มสำหรับเลื่อนอย่างเดียว แต่มันสามารถกด เลือกระดับแสงด้วย นี่คือหน้าที่ของฟังก์ชันสวิตช์ตัวนี้นะครับ คุยง่ายว่าเป็น Dual Tail Switch นะครับ มี 2 ปุ่มกดนะครับ โอเค ต่อมาในเรื่องของหลอดแล้วนะครับ นี่นะครับ หลอดสังเกตชุดหลอดหลักมี 4 หลอดนะครับ ก็จะเป็นหลอด luminous หลอดที่เป็น 4 หลอดทั้งหมดตรงกลางรอบๆเนี่ยจะเป็นหลอด luminous ที่เป็นรหัส SFT 25R นะครับ แสงขาวนะครับตัวนี้ ส่วนตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอด UV ที่เป็น luminous เหมือนกันแต่คนละเบอร์เป็น UV รหัสเป็น SST 08 UV นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงกลางนะครับเป็น UV นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ อ๋อลืมบอกไปว่าไอ้หลอด UV ตัวนี้ค่ามันก็คือ UV 365 นาโนเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นหลอด UV ที่มีความแม่นยำสูงกว่าพวกไฟฉายเกรดราคาถูกทั่วไปนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ค่ามันประมาณoutput มัน 3 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็สว่างดีด้วย แล้วก็ เดี๋ยวลองดูด้วยกันว่า เปิดแล้วมันสว่างแค่ไหนประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อมาเนี่ยครับตัวนี้ ฟังก์ชันการใช้งานเลยแล้วกันครับ ตัวที่เป็น toggle switch อย่างที่ผมบอกไป toggle switch ตัวนี้ถ้าเราอยากจะเปิดใช้งานแสงเราต้องเลือกจากปลดล็อกมาก่อน ถ้าล็อกอยู่เงี้ยเราจะกดอะไรไม่ได้ มันจะเปิดอะไรไม่ติดเลยนะครับ ถ้าเราต้องการเปิดใช้งานเราก็เลือกจะเปิด UV หรือว่าเปิดแสงปกติทั่วไปนะครับ เอาแสงปกติทั่วไปแล้วก็เลื่อนมาทางฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ เลื่อนไป เรียบร้อย ฟังก์ชันไฟฉายก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ถ้าเราแตะเบาๆนะครับ กด ปุ่ม power ค้างไว้ แสงจะติดแบบนี้นะครับ ปล่อยนิ้วแสงดับ นี่ก็คือ momentary นะครับ กดค้างไว้ติดปล่อยนิ้วดับ ถ้าเราต้องการกด on เลยก็กดจมลงไปจนสุดก็จะติดสว่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าต้องการปิดก็กดจมไปสุดอีกครั้งหนึ่งดังคลิกปุ๊บก็ปล่อยนิ้วได้เลย มันก็ off ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับ มันจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า instant burst โหมดความสว่างสูงสุด 5,800 ลูเมนของ TK35R จะเรียกว่า burst mode นะครับ 5,800 ลูเมน เราเป็นซึ่งเป็นโหมดทาง ยุทธวิธีเนี่ย ถ้าเราต้องการใช้งานแสงสว่างสูงสุดทันทีที่เป็น burst mode เนี่ย ขณะที่ไฟฉายมันปิดอยู่แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะ เปิดแสงสว่างทัน 5,800 ลูเมนทันที burst mode เนี่ยได้เลยโดยการกดปุ่มตัวนี้ power เนี่ยค้างไว้ประมาณ 0.5 วินาทีจมสุดเลยนะครับ กดปึ๊บ พอเรากดจมสุดปุ๊บค้างไว้เนี่ยมันจะติดสว่างที่ 5,800 ลูเมนเลยทันทีนะครับนี่เขาเรียกว่า instant burst นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรากด จากสว่างสุดทันที ถ้าเราอยากใช้งานเบาสุดเลยก็คือที่เป็นโหมดสว่าง ต่ำสุดของเขานะครับ เราสามารถที่จะกดแตะที่ปุ่มฟังก์ชันเนี่ยปุ่มรองเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็น ระดับ Eco ให้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าจากสว่างสุดมาเป็นต่ำสุดทันทีนะครับ นี่ก็เรียกว่าเป็นการใช้งานในแสงระหว่างสูงสุด สว่างสูงสุดทันที หรือว่าเบาสุดทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดตัว ไฟที่ทำถ่ายให้ดูโหมดเบาสุดของเขานะครับ ถ้ากดปิดไป off ไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูสว่างสุดทันทีครั้งหนึ่งก็คือกดปุ่มนี้ค้างไว้ 0.5 วินาทีนะครับจมสุดนะครับ นี่ฮะสว่างสุดทันทีเห็นไหมครับ ขึ้นมาเลยทันที ถ้าเราแตะที่ปุ่มรองตัวนี้หนึ่งครั้งก็จะกลายเป็นเบาสุดทันทีนะครับ นี่ครับเรียบร้อยปิดนะครับ นี่คือวิธีกดแบบโหมดทั่วไปแบบง่ายๆก่อนนะครับ ที่เป็นสว่างสุดทันทีกับโหมดเบาสุดทันทีง่ายๆนะครับ แล้วก็มันจะมีโหมดกระพริบ strobe ด้วยนะครับ ในขณะที่ไฟฉายมันเปิดอยู่สมมติแบบนี้นะครับ ไฟฉาย on อยู่นะครับ ถ้าเราต้องการใช้ฟังก์ชันกระพริบ strobe เลยทันทีนะครับ ให้เรากดปุ่มฟังก์ชันตัวนี้ค้างไว้ 0.5 วินาที มันจะเข้าสู่กระพริบ strobe นะครับ กดค้างไว้ เห็นไหมครับ กระพริบ strobe เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรากดปุ่มฟังก์ชันอีกหนึ่งครั้ง หรือกดปุ่ม tactical เมื่อกี้ก็ได้หนึ่งครั้งนะครับ มันจะกลับไปสู่โหมด เดิมที่มัน ก่อนหน้าที่ที่เราเปิดใช้งานนั่นเองนะครับ หรือในขณะที่ไฟฉายปิดอยู่แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการใช้กระพริบ strobe ทันทีนะครับ ให้เรากดปุ่ม ฟังก์ชันตัวนี้นะครับค้างไว้เห็นไหมครับ แสงมันก็ติดเป็นกระพริบ strobe ทันทีเลยเห็นไหมครับ ง่ายเลยเพราะว่าเราพกพาเนี่ยเราต้องการส่อง ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ส่องเข้าหาตาคนร้ายอะไรเงี้ยครับ ก็กดแช่ไว้แล้วก็ส่องไปเรื่อยๆทันทีกระพริบทันทีนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาเป็นการไล่โหมดปกติแล้วกันนะครับ ก็คือจาก Eco ไปหา Low จาก Low ไปหา Medium จาก Medium ไป High จาก High ไป Burst Mode สว่างสุดนะครับ ก็คือเราเปิดแสงสว่างขึ้นมานะครับ ตอนนี้สมมติอยู่ที่ Eco ใช่ไหมครับ เราก็กดแตะที่ปุ่มฟังก์ชันตัวนี้หนึ่งครั้ง มันก็จะเปลี่ยนจาก Eco เป็น Low นะครับ กดแตะอีกหนึ่งครั้ง Low เป็น Medium กดแตะอีกหนึ่งครั้ง Medium เป็น High กดแตะอีกหนึ่งครั้งจาก High เป็น Burst นั่นเองนะครับ ถ้าแตะครั้งก็วนกลับไปที่ Low นะครับ โอเคเราปิดให้ดูนะครับ อันนี้คือต่ำสุด Eco นะครับ แตะอีกทีหนึ่ง Low แตะอีกทีหนึ่ง Medium แตะอีกทีหนึ่ง High แตะอีกทีหนึ่ง Turbo สังเกตว่า spot เข้มจ้านะครับ ดูแนวแสงเขานะครับ เห็นไหมครับ พุ่งไหมครับ นี่ครับ นี่นะครับ ยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแต่ละระดับแสงของ แสงขาวปกตินั่นเองครับ กด ปุ่มปิด แล้วก็มี Memory Jump Mode นะครับ เมื่อกี้อยู่ที่สว่างล่าสุดใช่ไหมครับ กด on ขึ้นมาอีกครั้งก็ยังเป็นสว่างสูงสุดทันทีเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับลืมบอกไปว่าพอเราใช้โหมด burst mode ที่เป็นความสว่างสูงสุดเนี่ย แป๊บเดียวนะครับ หัวจะร้อนมากนะครับ แต่ว่า body ถือได้สบาย แต่ว่าหัวนี่ร้อนจัดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่ามันมีวงจรลดระดับแสงลงอัตโนมัติถ้ามันร้อนเกินนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมาเป็นการใช้งานฟังก์ชัน UV นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ให้เราเลื่อน สวิตช์ Flexi Sensor Switch เนี่ยไปที่ตำแหน่ง UV นะครับคำว่า UV ปั๊บเราก็จะสามารถกดใช้งานแสง UV ได้เลยนะครับ กดหนึ่งครั้งก็จะเป็นแสง UV แบบนี้นะครับ ปิด นี่นะครับ เราสามารถจะแตะเลือกระดับแสงด้วย อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ ถ้าเราเปิดใช้งานแสง UV ปั๊บ มันจะมีไฟ LED indicator แสดงว่ามีการใช้งานตัว UV mode อยู่นะครับ ก็คือมันจะพริบเขียวแดงอยู่แบบนี้ให้เราเห็นเลยนะครับ นี่คือแสง UV นะครับ สังเกตว่าที่ถุงมือผมถ้ามองด้วยตาเปล่าเราจะไม่เห็นไอ้ขนขนเยอะๆเมื่อกี้ เพราะว่า มันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แต่ว่าถ้าเป็นแสง UV เนี่ยมันจะเห็นชัดเลยนะครับ ว่ามีสิ่งสกปรกอยู่อะไรบ้างเนี่ยชัดเจนหรือว่า ตัวแบงค์อะไรเงี้ยพวกนี้ก็ตรวจได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับ โดยการ กดปุ่มฟังก์ชันด้านบนนะครับ กดแตะอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะเปลี่ยนมันจะเบา มันระหว่างอยู่ระหว่างเบากับแรงนะครับ แสง UV ถ้าเราอยู่ในที่สว่างแบบนี้อาจจะเห็นไม่ชัด แต่ว่าพอเราไปส่องอะไรที่มันสะท้อนค่า UV เมื่อไหร่เนี่ย มันจะสว่างชัดขึ้นมาทันทีนะครับ ให้เราเห็นนะครับ แต่ปกติไฟฉายทั่วไปที่เป็น UV มันจะเลือกระดับแสงเบาแล้วก็แรงแบบนี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ทำได้นะครับ ระหว่างเบากับแรงแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ นี่คือฟังก์ชันการใช้งานแสง UV นะครับ โอเคนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเราต้องการชาร์จเราให้เราเลื่อนตัวสวิตช์เลื่อนตัวนี้ที่ตำแหน่ง USB port นะครับ ตัวนี้เลื่อนขึ้นมาก็จะเจอพอร์ตชาร์จที่เป็น USB ตรงนี้นะครับ เราก็เอา power bank หรือว่า USB adapter นะครับ ต่อสาย Type C ให้เรียบร้อยมาเสียบนะครับ เวลาเราเสียบชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีไฟสีแดงติด ขณะชาร์จที่ปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อชาร์จเต็มแล้วนะครับ แต่ว่าความพิเศษของการชาร์จของไฟฉายรุ่นนี้นะครับ คือเราสามารถเปิดไฟฉายพร้อมกันได้ด้วยนะครับ สามารถชาร์จไปเปิดไฟฉาย นี่เปิดแสง UV แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือ จะเลื่อนไปเปิดแสงขาวปกติก็ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ได้เหมือนกันนะครับ ปรับแสงได้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าแบตเตอรี่จะเต็มช้าลงในขณะที่เราชาร์จแบบนี้นะครับทำได้เหมือนกันนะครับ โอเค ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเวลาเราเปิดใช้งานนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราเปิดใช้งานเนี่ย พอเราเปิดปุ๊บมันจะติดสว่างมาขึ้นมาระยะ 3 วินาที เป็นการบอกว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ ทุกครั้งที่เราเปิดใช้งานใหม่ๆนะครับ มันจะขึ้น 3 วินาทีนะครับ สีเขียวติดค้างก็มีแบตเตอรี่เหลือระหว่าง 75-100% แต่ว่าถ้าเป็นแดงกระพริบเมื่อไหร่ควรจะรีบเอาไปชาร์จทันทีนั่นเองครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับ ใครที่ต้องการไฟฉาย สว่างๆนะครับทรงเขาเรียกอะไรกระทัดรัด แล้วก็เหมาะกับถือในมือผู้ชายที่ค่อนข้างใหญ่แบบนี้พกพาเหน็บได้ตัวนี้มี UV ด้วยนะครับ แสงสว่างพุ่งดีด้วยนะครับ ตัวนี้ TK35R ก็ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ ที่ Line ID @ThaiLightShop นะครับ หรือว่าโทร 063-147-8822 นะครับ แล้วก็หน้าเว็บไซต์ลงรายละเอียดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ thailightshop.com แล้วก็มีตัวอย่างแสงอยู่ท้ายคลิปให้ดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ